สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า <coughs> วันนี้มาบ่ายโมงป๋ายแล้วเจ้า ตกน้ำเหมืองน้อย น้ำแม่ใหญ่ น้ำยังนักอยู่เจ้า ยังบ่ฮู้ว่าจะได้ไปตกบ่าใดเลยเจ้า วันนี้เอาหลัง 5 ศอก ต๋า 1.5 เซนลง ฮ้อนขนาดเลยเจ้า มาบ่ายโมงป๋ายแล้ว ต๋อนนี้ก่ำลังแบบเยียะหื้อจะเป๋นปิ๊เลยเจ้า โอเคเจ้า ก็เดี๋ยวสักกำลองผ่อ เดี๋ยวจะต้องปิ๊กไปเยียะกับข้าวแหม น้องปิ้นก็จะปิ๊กมาลงจากโรงเรียนแหม มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าเจ้าป้าจะได้ก่อเจ้า มันๆ เจ้า ปลาขาวป๊อก ปลาสลาก ปลาแหวนเจ้า วางยากขนาดเลยเจ้าปี้ ปลาสลากกับปลาซิวเจ้า ป๋าก็นักขนาดเจ้า มันบ่เข้า เจ้าป้าหันป๋าออกตุ๊บตับตุ๊บตับ ตี้มันบ่ค่อยแตบเจ้า ปลาขาวป๊อกน้อยเจ้า อันเนี้ยป๊อกน้อยแต๊เจ้า ป๊อกสำหรับแป๋งห้า <laughs> ป๋าพันธุ์นี้จะบ่ใหญ่แล้วเจ้า เพราะว่าเป๋นป๊อกของแต๊ ป๊อกขนาดนะเจ้า ชนิดตี้ว่าขำจ๋ำ 1.5 เจ้า โอ้ โอ้ อันนี้เจ้า ดีนะมันบ่กระโดด ดิ้นหยุ่นๆ หยุ่นๆ ในจ๋ำเจ้า ป๋าแว่นกับป๋าขาวเจ้า <laughs> อยากจะบ้าต๋ายกับป๋าแว่นเจ้า ต๋อนไปใส่อะ ยิดขนาดเจ้า เอาไปยัด ยัดตัดหลังหื้อกู้ตั๋วเจ้า ต๋ายเจ้า คือแบบว่า <laughs> ป๋าแว่นตังนั้นเลยเจ้า มีป๋าขาวตั๋วเดียวเจ้า เอาละ เข้าเป๋น 20 กว่าตั๋วเจ้า เข้าไปเข้าบ่อเจ้า เดี๋ยวจะเอาแป๋งป๋าอันแห้งป๋าเก็ม ใส่เกลือใส่ผงชูรสเจ้า ตากแดด เอาทอดลำเจ้า ป๋าแว่น ป๋าขาว ป๋าสไตเจ้า ตี้นักๆ นั้นเป๋นป๋าแว่นหมดนะเจ้า <laughs> มีป๋าสไตตั๋วนึ่ง แล้วก็ป๋าขาวป๊อก เอ้ย ป๋าสไตกับป๋าขาวป๊อกอย่างละตั๋วเจ้า นอกนั้นป๋าแว่นหมดเลยเจ้า อ๋อ อ๋อ เจ้า เข้าหลายขนาดเลยเจ้า ป๋านิล ป๋าใน ป๋าแว่นเจ้า ป๋าขาว ป๋าสร้อย หยังก็เข้าเจ้า มันหมานเจ้า เข้าโพ่เลย ป๋าขาวป๊อกเจ้า ตั๋วเดียว ฝนเหมือนจะก็จะมาแหมละเจ้า บดๆ มืดๆ มาแหมละ ป๋าขาวป๊อกกับป๋าสร้อยเจ้า ป๋าสร้อยข้างลาย ป๋าสร้อยบ่กระโดดนะเจ้า แต่ป๋าขาวป๊อกจะกระโดดเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ก็จะบ่ตันหันเจ้า เก่งขนาดเลยเจ้า ป๋าสร้อยมน จ๋ำก็ขามแหมกำนะ มันก็กระโดดไป เจ้าป้าก็สิหันเจ้า หันแหมกำก็คือมันเข้าไปในจ๋ำเรียบร้อยแล้วเจ้า ป๋าในเจ้า กับป๋าขาว มาอย่างสวยงามเจ้า ปลาขาวป๊อกเจ้า ป๊อก ป๊อก มันจะป๊อกธรรมดานะเจ้า โอ้ย ตั๋วปุ้นก็เจ้าป้าก็บ่หันเจ้า มันจะเป๋นลูกป๋านะเจ้า มันเป๋นพันธุ์ป๋าขาวป๊อกตั๋วน้อยเจ้า โอ๊ย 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 เจ้าป้าได้ป๋านิลตั๋วหลวงเจ้า <laughs> กับป๋าจ้างย่ำเจ้า หั้น ป๋าจ้างย่ำนั่นก็ไปขำหั้น ฮูมีไหนก็ไปขำหั้นนะเจ้า จ๋ำพ่อตะท่านมันก็ไปขำตะท่านพอดีเจ้า <laughs> มันจึงสรรหาแต๊นะ ตี้วางจ๋ำลำบากเจ้า เตียวนักก็บ่ได้เจ้า ป๋ามันบ่มา โอ๊ะ ป๋าจ้างย่ำกับป๋าสไตเจ้า โอ๊ย โอ๊ย จ๋ำก็ขำเจ้า ป๋าบ่เข้า ป๋านิลเจ้า ป๋าสไต ป๋าขาว ป๋าซิว ป๋าแว่นเจ้า หั้น ป๋าสไตเจ้า <laughs> ตั๋วอันตรายเจ้า เอาออกก็เป๋นตุ๊กข์เป๋นยากเจ้า ตั๋วนี้มีไข่เต๋มต๊องเลยเจ้า ป๋าสร้อยเจ้า ป๋าแว่นสาม ป๋าสร้อยนึ่ง ป๋าขาวป๊อกนึ่งเจ้า ป๋าสร้อยน้อยกระโดดเก่ง ป๋าสร้อยตี้จะตั๋วน้อยตั๋วใหญ่มันก็กระโดดเก่งขนาดเลยเจ้า ป๋าสร้อยมน ปลาซิวเข้า ปลาสร้อยข้างลาย ปลาขาวป๊อกเจ้า <coughs> แล้วก็ปลาแว่นตั๋วน้อยตั๋วนิดเจ้า ว้าย <laughs> ปลาไหนเจ้า ปลาไหนเจ้า <laughs> กระโดดแล้วแต่บ่ป๊นเจ้า เสียใจ๋ตวยนะเจ้า ดวงชะต๋าเถิงขาดแล้วเจ้า <laughs> กระโดดเจ้าป้าปอสะดุ้งสะเด็นเจ้า โอ๊ย ปลาสร้อยข้างลายกับปลาสะไตเจ้า ไข่เต็มต๊องเลย ปลาสะไต ปลาขาวป๊อกเจ้า <laughs> ยุบป้าบ่จางเจ้า เดี๋ยวเจ้าป้าจะหื้อผ่อเจ้าว่ามันป๊อกอย่างใด คือแบบว่า มันตั๋วน้อยขนาดเลยเจ้า แล้วมันก็บ่ใจ้อัน มันจะใหญ่นะเจ้า นี่เจ้า มีไข่แล้วนะเจ้า <laughs> หันก่อ ปลาขาวป๊อกเจ้า หางมันจะมีจุดตวยเจ้า แล้วมันจะตั๋วแค่เนี้ยเจ้า มันจะบ่ใหญ่ ว้าย ว้าย <laughs> กระโดดอะเจ้า <laughs> ร้ายกาจขนาดปลานิลตั๋วนี้เจ้า <laughs> เจ้าป้าก็ซ้ำก่อยๆ ยกเลยนะเจ้า ถ้าเป๋นป๋าสร้อยนี่เจ้าป้าถ้าจะได้กะเอออย่าเจ้า กระโดดอย่างสวยงามเจ้า ป๋าขาวกับป๋าสลากนางฟ้าเจ้า เจ้าป้าชอบฮ้องป๋าสลากแปด เขาฮ้องว่าป๋ากระดี่นางฟ้าเจ้า โอ๊ย ป๋าเนี่ยเจ้า อ๋อ ป๋าสลากแปดเจ้า กับป๋าขาวป๊อก ป๋าสลากแปดนี่นะเจ้า ต้องเอาแป๋งป๋าแดดเดียวเจ้า เอาไปตากแห้งกันจะกิ๋นยากหน่อย หนังมันเหนียวเจ้า โอ้ย ได้หลายอยู่เจ้า โอ้ จ๋ำเจ้าป้า ไทยจะพ่อเจ้า ป๋าสลาดแปด ป๋าขาวป๊อก ป๋านิลเจ้า ป๋านิลเจ้า ถ้าตั๋วใหญ่ๆ นี่จะได้นักแล้วเจ้า โอ้ย ป๋าขาวป๊อกเจ้า ตักกำมือหล่นเลาะๆ เจ้า วางผิดท่าก็ลงตึกเจ้า ป๋านิลกับป๋าขาวป๊อกเจ้า ป๋าแว่นเจ้า เอ้ย ป๋าแว่นนี่มันตึงนักขนาดนะเจ้า นี่ยังว่าดีนะ ถ้าเป๋นอัน เดี๋ยวยังบ่ตันแต่เจ้า เดี๋ยวรอตี้มันออกลูกนะเจ้า ป๊าด พอเข้ากำเป๋น 20-30 ตั๋ว ป๋านิล ป๋าขาวป๊อก ป๋าแว่นเจ้า โอ้ โอ้ ตายแล้ว ป๋าขาว ป๋าขาวปกกับป๋าขาวป๊อกเจ้า ป๋าขาวปกก็กระโดดแต๊บแต๊บ นึกว่าตั๋วใหญ่เข้าหลาย ตี้แต๊เข้าอันตั๋วเดียวเจ้า ป๋าขาวปก โอ้ <laughs> เขย่าจ๋นป๋าสะเด็นออกจ๋ำเจ้า เหลือกับป๋าขาวป๊อกสามตั๋วเจ้า ปลาขาวป๊อกเจ้า ปลานิลกับปลาสลาดเจ้า โอ๊ย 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 เจ้าป้าได้ปลาในเจ้า มันดิ้นเลยเจ้า ตั๋วนี้ <laughs> ตั๋วใหญ่เหมือนกั๋นเจ้า มาแบบนิ่มๆ เลยเจ้า เจียวฟรีเจ้า ธรรมดามันกระโดดโละละโละละเนี่ย ปลานิลกับปลาขาวป๊อกเจ้า <laughs> ทำไมตั๋วใหญ่ๆ ถึงบ่มีเจ้า โอ้ย กระโดดไปปุ้นละเจ้า กระโดดเข้าปากโคไปแซ่บ <laughs> ปลาขาวป๊อกกับปลานิลเจ้า โอ้ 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 ปลาซิวเข้า ปลาขาวป๊ก ปลาแว่นเจ้า ตี้กระโดดนั้นเป๋นปลาขาวป๊กเจ้า มันกระโดดเก่งขนาด <laughs> ปอๆ กับปลาสร้อยเลยเจ้า แต่มันสู้ปลาสร้อยบ่ได้ ปลาสร้อยโดดสูงขนาดเจ้า โอ้ ปลาขาวป๊อกเจ้า ป๋าขาวป๊อกเจ้า จะป๊อกไปตางไหนเจ้า <laughs> ป๊อก ป๊อกเจ้า ตั๋วน้อยน้อย ยิ่งกว่าลูกป๋าพันป๋า ป๋าสักข้างลายเจ้า มาแบบว่าหนิม โอ้ โอ้ ป๋าขาวป๊อกเจ้า ป๋าขาวป๊อกกับป๋าสักข้างลายเจ้า ฮ้อนเจ้า โอเคเจ้า ต๋อนนี้เกือบจะ 4 โมงแล้วเจ้า เดี๋ยวต้องปิ๊กไปทำกับข้าวแล้ว เดี๋ยวน้องปิ้นจะปิ๊กมาแล้วเจ้า บรรยากาศเจ้า ข้าวก็เริ่มออกฮวง เริ่มเกี่ยวกั๋นแล้ว บางเจ้าก็เกี่ยวกั๋น บางเจ้าน้ำท่วมก็ต้าว น้ำท่วมข้าว ตางหลังเป๋นดอยจ้องเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อ โอ้ย ฮ้อนเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านละ จะ 4 โมงแล้วเจ้า ต้องรีบทำกับข้าวก่อน ป๋ายังบ่ได้ครัวเตื้อเจ้า <laughs> มีเวลาครัวเตื้อ โอ้ย ป๋าบ่ได้แจ้น้ำเจ้า <coughs> โอ้ย คอแห้ง <coughs> โอ้ย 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 นี่เจ้าป๋า โอ้ย ไอ จะไอ ไอนักขนาดเลยเจ้า โอเคเจ้า <laughs> นี่เจ้า ป๋าตั๋วบ่ใหญ่ บ่ค่อยมีป๋าสร้อยป๋าหยัง เพราะว่ามันอยู่ในน้ำเหมือง น้ำมันใสเจ้า มันก็มีอยู่เจ้า แล้วมันก็จะบ่ค่อยเข้า เพราะน้ำมันใส มันฉลาดขนาด มันล็อกขนาดแล้วเจ้า โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดต๋ามรับชมช่องจ้าวป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อจ้าวป้าตลอด วันนี้เอาคลิปจ๋ำน้อยไปก่อนเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย